กับ สวัสดี สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับคุณอัญชลีสวัสดีพี่ไพศาลสวัสดีท่านฟังท่านผู้ชมครับวันนี้ดัชนีตลาดทรัพย์ปิดที่ 1206.39 นะครับลบไป 29.46 จุด เป็นการปิดโล นะโลต่ำสุดนั้น 1206.39 ลบไป 29 จุด ปิดทิศโลปิดโลเลยฮะปิดโลเลยทำปิดที่โลเลยนะครับแล้วก็ปริมาณการซื้อขายไม่น้อย 50,000 ล้านนะ 50,000 กับ188 89 ล้าน กลุ่มการเทรดนั้นที่ขายมากนั้นคือ Foreign ฮะ 3,398 ล้านบริษัทหลักทรัพย์ขาย 840 ตัวสถาบันขาย 1,000 กับ25 ล้าน รายย่อยซื้อ 5,275 ล้าน ฟอเรนขาย ลักษณะ 3,300 เนี่ยมากที่สุดเนี่ยเป็นเพราะว่าตัวสัญญาในตลาด ในเอเชียทั้งหมดเนี่ยเป็นลักษณะของการอ่อนตัวนะครับแล้วก็อ่อนตัวค่อนข้างที่จะประมาณ 1% นะตลาดใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นลงไป 1.39 นะครับในฮ่องกงลงไป 1.32 มีตลาดของอินเดียฮะอินเดียนั้นบวก 147 นะฮะบวกมา 0.20 ในขณะเดียวกันเนี่ยขณะนี้ตลาดหุ้นในสหรัฐอเมริกา กำลังเปิดเทรดเนี่ยนะครับในสหรัฐอเมริกานั้นเป็นบวกนะครับบวกอยู่ 82 จุด นะครับใน NASDAQ บวกไป 21.25 จุดนะครับใน S&P นะครับใน S&P ก็เป็นลักษณะของการปรับบวก 7.75 ในขณะที่ Bitcoin นั้นไปเล่นอยู่ที่ 89,665 นะอ่อนตัว ประมาณ 486 จุดหรือประมาณ 5% นะครับในขณะที่ราคาทองคำขณะนี้อยู่ที่ 2929.85 นะครับลบไป 22 เหรียญราคาน้ำมัน เป็นการขยับในทิศทางที่ลดลงนะครับในขณะที่ตัวราคาตลาดใน เยอรมันนะฮะวันนี้บวกมา 45 เหรียญบวก 0.20% ฝรั่งเศสลบไป 4.38 ลบ 0.05 ลอนดอนลบไป 39 จุดลบไปบวก 39 จุดบวกมา 0.45 แล้วก็อิตาลีบวกเพียง 100.89 บวกไป 0.78 พรุ่งนี้เนี่ย ทาง ASL มองตลาดนั้น 1,200 จุดนะฮะลองดูว่า 1,200 จุดเหลือเพียงแค่ 6 จุดเนี่ยนะฮะมีโอกาสของการอ่อนตัวลง ต่ำกว่า 1,200 จุดแล้วนะครับเพราะดูจากบรรยากาศของตลาดโดยทั่วไปในวันนี้แรงขายเป็นแรงขายกระหน่ำไปในตัวหุ้นใหญ่นะเป็นหุ้นที่มี Market Cap ใหญ่ทั้งสิ้นนะครับในแง่ของตัว Market Cap ใหญ่ที่ขายเนี่ยวันนี้เนี่ย หนีไม่พ้นขาย CPO ขาย Advance ขาย WHA ต่อเนื่องนะครับขาย True นะครับขายพี่เทพนะครับพี่เทพนั้นลงไปถึง 8% ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย การขายแบบนี้เป็นการขายของ ตัวสถาบันซึ่งก็เห็นชัดเจนฮะวันนี้ตัวสถาบันที่ขายเนี่ยเป็นตัวสถาบันที่ในต่างประเทศไอ้ตัวที่ลง 10% เนี่ยเป็นการขายใน VGI เนี่ยเป็นหุ้นที่เก็งกำไรซะด้วยซ้ำไปนะในขณะที่ตัวใหญ่ในกลุ่มของตัวกราฟตัว BDMS เนี่ย ก็มีการขายแต่ขายเพียงแค่ประมาณ 1.50 1 บาท 50 ตังค์ในกราฟลงไป 2.91% นะครับในขณะที่เดลต้า ลงไปที่ 75 ตังค์ลง 0.99 ในอินทัชอีกตัวหนึ่งนะครับลงไป2บาท75 ตังค์ลงไป 3.32 นอกนั้นเนี่ยตัว BTS เหมือนกับหุ้นที่เล่นเก็งกำไรเนี่ย ในแง่ของตัวพอร์ตต่างๆเนี่ยถูกแรงขายนะครับถูกแรงขายค่อนข้างที่จะมากนะครับแล้วก็ถูกแรงขายอย่างต่อเนื่องหุ้นที่บวกอยู่ได้วันนี้เนี่ยเป็นปตท.ครับไม่เปลี่ยนแปลงราคา ในขณะที่ AOT นั้นบวก25 ตังค์บวกมา 0.60 แล้วก็ Com7 ฮะ 0.60% นะแล้ว Com7 นะครับ บวกมา40 ตังค์บวกมา 1.85% หาได้น้อยมากครับใน30ตัวหุ้นเนี่ยมีหุ้นที่บวกอยู่แค่2ตัวคือ AOT กับ Com7 นอกนั้นติดลบหมดแล้วการติดลบเนี่ยติดลบ ครับ แบงค์ ร่วงฮะแต่ในแง่ของตัวแบงค์เองเนี่ยแบงค์เทพลงไป 1% 2.50 นะครับกสิกรลงไป 1.9% 3 บาทกรุงไทยลงไป50 สตางค์ฮะ 2.12 ไทยพาณิชย์ลงไป2บาท 1.59 ลงเกือบทุกกลุ่มอุตสาหกรรมฮะแต่ที่ไปหนักๆมากๆเนี่ย ไปหนักที่ตัว อย่างที่ผมกราบเรียนฮะใน CPO ใน Advance ใน WHA ในพิเทพในตัว True ใน VGI พวกนี้ฮะรับน้ำหนักนั้นอยู่ประมาณ 4% ขึ้นหมดนะฮะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ลงมา BTS ฮะลงประมาณ 4% พรุ่งนี้การเก็งกำไรหุ้นชุดบนเนี่ยหุ้นชุดบนที่มีปริมาณการซื้อขายมาก CPO Advance WA True พิเทพเนี่ย ตัว WA นี่เป็นเรื่องของการ split off ของตัวบริษัทในเครือนะฮะแต่ไอตัวหนักๆที่ลงขายเนี่ยเราไม่ค่อยได้เห็น CPO ลงไปถึงระดับ 4% ในขณะที่ ตัว Advance ลงไป 3% ในพี่เทพเนี่ยลงไปถึง 8% เนี่ยนะฮะไม่ค่อยได้เห็นฮะ พี่เทพไม่ได้เป็นตัวเล็กธรรมดานะวันนี้ลงไป10 บาท ลงไป 8% เลยครับ 8% มีฮะมันเหมือนกับ <laughs> อะไรฮะเข้าประชุม ในรัฐสภาไม่ค่อยมีอะไรไม่ค่อยมีความสบายใจเหมือนกับกรณีอย่างเงี้ยมันเหมือนกับตัวรัฐบาลมันเป็นเรื่องภายในเลยนะฮะอันเนี้ยเพราะมันเป็นหุ้นใหญ่แล้วก็เป็นหุ้นที่มีน้ำหนักคือพี่เทพโดยปกติถ้าลงไป 8% ลงไป 10% เนี่ยนั่นหมายความว่าโอ้โหมันมีเรื่องที่ อยากหนีออกจากตลาด อันนี้ฮะอยากหนีออกจากตลาดแต่มันไม่มีข่าวออกมาฮะมันเป็นข่าวเรื่องการเมืองนั่นเองในแง่ของการเมืองเนี่ย ก็ตามตั้งแต่เช้านะฮะว่าข่าวการเมืองมาตั้งแต่เช้าแล้วฮะแล้ว ก็ถล่มกันมาตั้งแต่รุ่นเช้าแล้วฮะข่าวการเมืองกลัวว่าช่วงสายๆเนี่ยจะมีข่าวพิเศษออกนะเขากลัวกันค่อนข้างเยอะมากนะแล้วเพราะฉะนั้นแล้ว ครับ อันนั้นฮะนั่นแหละมันมีกรณีของพรรคมันมีกรณีของพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อ่ะฮะมันเพราะว่าตัวหุ้นใหญ่เนี่ยมันลงแล้วขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นตัวเล็กๆที่เก็งกำไรเนี่ยมันอย่าง BTS อย่าง VGI เนี่ยเป็นพวกที่เล่นเก็งกำไรหมดนะฮะ หนีก่อน หนีลงถึง 10% คือหุ้นตัวเล็กที่เก็งกำไรพวกนี้หนีหมด หุ้นใหญ่ที่เป็นหุ้น firm หนักๆนะตัว foreign ขายในเงี้ยคือพี่เทพพอพี่เทพลงประมาณ ไหลลงตั้งแต่ช่วงบ่ายเนี่ยพี่เทพลงหนักมากนะครับก็โอ้โหคราวนี้ใจ เหมือนอย่างข่าวตกผลึกแล้ว นะเหมือนข่าวตกผลึกจนรอถึง 3:45 ไม่มีข่าวตลาดพยายามที่จะยืนตั้งแต่ เปิดตลาดบ่ายนะฮะแล้วก็ยืนราคาเนี้ยแล้วก็มาช่วงเอาตรงใกล้ๆ 4 โมงเนี่ยตลาดทุบกระจาย นะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยตลาดยังคงลงไปอยู่เล่นอยู่ข้างล่างอยู่ครับยังเพราะฉะนั้นก็ฝากเพื่อนนักลงทุนว่ามันมีคือปัจจัยภายนอกเนี่ยเราทราบอยู่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วว่า ตัวตลาดในต่างประเทศเนี่ยอ่อนแต่ในช่วงบ่ายเนี่ยเราเห็นตัวยุโรปมีลักษณะปรับในทางที่เพิ่มขึ้นนะครับก็พรุ่งนี้ลองดูอีกทีครับว่า หลังจากที่ข่าวต่างๆได้มีการยื้อกันออกไป นะครับว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดพรุ่งนี้จะมีสามารถ rebound ได้บ้างมีข้อน่าสังเกตอันหนึ่งฮะที่น่าสนใจก็คือ AOT เนี่ยถูกถล่มขายนะถูกถล่มขายแต่การสู้ของ AOT เนี่ยสู้ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ AOT ที่ระดับ42 บาท42 บาท 25 42 บาท 50 42 บาทอย่างเนี้ยสู้กันอยู่ตลอดชั่วโมงเทรดในช่วงบ่าย นะก็โอเคฮะได้ระดับหนึ่งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยตามตลาดกันอีกทีนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่
เออเออว่ามาน้อง
ติดแล้ว
เออเป็นไงประสบความสำเร็จ เออคืออะไร
ได้เจอกับหมอ ทองด้วยนั่ง
แหม แหม แม่คุณเพิ่งออกรายการเสร็จเองโทรมากำลังออกรายการอยู่เลย
เอาเหรอ
อ้าวสองทุ่มไงสองทุ่มครึ่ง
อ๋อ
เออเป็นไงแล้วตกลงเป็นไง
แล้วก็เขาเปลี่ยนกรรมการชุดใหม่แล้วก็ส่งมอบนายกสมาคมคนใหม่
นายกสมาคมคือใครวะ
ใช่ก็จะเป็น เออก็จะเป็นพวกรุ่นน้องๆก็อยู่ในสมาคมนี่แหละแต่ว่า จะเป็นพวกรุ่นใหม่ไง
อืม
พี่อภิสิทธิ์ก็ไปนั่งคุยเรียบร้อยเลย
เหรอ
แล้ว ไปถึงแล้วพี่อภิสิทธิ์นั่งคุยกับคนนี้อยู่แล้วอ้าวฉันก็เลยให้นามบัตรเลย
เออ
เออแล้วก็เจอหม่อมหลวงอ่ะ
เออ
ทอง
เออ
ให้นามบัตรเขาพี่อภิสิทธิ์เขาก็พูดเลยไง
เออ เออเออ
ก็ให้นามบัตรเลย
เออ
พูดแนะนำอะไรเงี้ย
เออเออ
เรื่อง เรื่องที่บริษัทอะไรพวกเนี้ยค่ะ
อืมอืม
เมื่อกี้เนี้ยพอตอนออกมา
อืม
คือพี่เขียวอ่ะ
อืม
เขาบอกว่า เดี๋ยวพวกสำนักงานของพวกสมาคมมันจะย้ายน่าจะย้ายไปที่บ้านเขาแล้วเดี๋ยวนัดคุยกันเลย
บ้านเขาอยู่ที่ไหน
ว่าเดี๋ยวเขาจะ อันนั้นเรื่องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าวแล้ว
มีแผนอยู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนเนี้ยเฮียพัฒน์ไม่ได้ขึ้นไม่ได้ดูแลแล้วไง
แล้ว ทำไมอ่ะ
เขาก็จัดการกันนะคะ
ไม่ทำไมถึงเขาเฮียพัดไม่ได้ขึ้นเพราะ
ฮัลโหล
ทำไมเฮียพัดไม่ได้ขึ้นเพราะ
ฮะ
ทำไมเขาไม่เฮียพัดไม่ได้ขึ้นเพราะ
ไม่ตอนนี้เฮียพัฒน์ ลงจากเป็นนายกแล้วพี่
ถ้าเออรู้แล้วอ่ะทำไมเขาถึงลงเพราะเขาลงเองหรือถูกเอาให้ลง
หมด
หมดวาระอ๋ออ๋อ
หมดวาระพอดีแล้วพี่เขียวอะไรเงี้ย
ให้พี่เขียวขึ้น
เออไม่ใช่พี่เขียวจะเป็นอีกคนนึงแต่มันคือแก๊งของพวกเขาไง
อ๋อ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 
อ่าเขาก็จะรู้แล้วเขาบอกว่าคือ เขาก็แอบพูดว่าเนี่ยเฮียพัฒน์เขาอาจจะเป็นคนแบบว่า conservative หน่อยก็จะไม่ค่อยกล้าเสี่ยงไม่เหมือน
อ๋ออ๋อไม่เหมือนพวกเขา พวกเขากล้าเสี่ยงหน่อย
อ่า กล้าได้กล้าเสี่ยงกล้าลุย
เออกล้าลุยกับแบงค์เออกล้าลุยกับปตท
อ่าใช่ใช่
แล้วพี่อาทิตย์ว่าไงอ่ะ
เออก็พี่อภิสิทธิ์ก็บอกเออโอเค เดี๋ยว
โอเค
เจอกัน
เออโอเคเลยอ่ะ แหมพูดอย่างกับเป็นข่าวดี
พูดเหมือนเป็นข่าวที่ ก็วันนี้เอาง่ายๆว่า
อะไรวะ
เข้า OR หรือถ้าไม่เข้า OR จะเป็นแบบ เข้าผ่านสมาคมโดยตรง
อืมอืมโอเคได้
ที่พวกที่เขายืนคุยกันทั้งหมดเนี่ยนะคะ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยวพี่โทรกลับเดี๋ยวสายมาโอเคสวัสดี สวัสดีครับ สวัสดีครับถึงไหนแล้ว
เสร็จแล้วเหรอ
ถึงเพิ่งออกรายการเออเออ
คนเดิน
เออเออเดี๋ยวว่าจะไปที่บ้านนู้นเนี่ยเออ
จะไปบ้านใหญ่เหรอ
เออเออมีอะไรจ๊ะ ฟังรายการแล้วเพิ่งจะรู้เรื่องอะไร
ว่าปตทสผลงมาแรง
เออ เออตั้ง8 บาทสผลง8 บาท แล้วก็ VGI ลง10 บาท
วันนี้พวก มันโดนแสดงว่าฝรั่งมันปรับพอร์ต
ใช่ละฝรั่งปรับพอร์ตแต่มันไม่ได้ปรับในตัวของไอ้ตัว
ใช่
BDMS กราฟนะฝรั่งเหรอ ขายน้อย3,300 <laughs> ใหญ่ใหญ่มากลำดับหนึ่ง ฟอเรน ฟอเรน3,300แล้วก็ไอตัวที่ไอเนี่ยขายแค่พันเดียว
กองทุนพันเดียว
เออกองทุนพันเดียว มันก็คงปรับของมันเนี่ยแต่มันปรับมัน ดูบรรยากาศนี้แล้วเนี่ย ในตัวที่มันไม่มันขายนะแต่ไม่มากก็คือแบงก์ ในเครือของกราฟ กับอินทัชลงประมาณ1%แต่อินทัชลง3%กราฟลง1%แต่พวกตัวอะไรตัวเนี่ยพวก CPO Advance วาทูพิเทพเงี้ยโอ้โหหนัก นี่ถึงไหนแล้วจ๊ะ
อยู่ตรงห้วยขวางอะ
โอเคโอเค
ว่าผมขับตรงมาเรื่อยทางด่วน ประชาชื่นอะผมก็ตรง
เออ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 ไม่ยอมขึ้นทางด่วน
เข้าทางอโศก
โอเคโอเคได้
ตรงประชาชื่น
เออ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 
สวนทาง
เป็นแล้วเป็นไงอ่ะเรียบร้อย
ก็ยังไม่รู้ต้องรอผล ว่าเขาบอกว่าเขาปล่อยแล้วแต่ประเด็น เขาจะปล่อยตามที่เราขอหรือเปล่าขอ15 ล้าน
นี่เป็นของใครวะเนี่ย
ของสจนครสวรรค์
ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้คนที่จะเอาเงิน
ที่นั่นไงที่ผู้หญิงอะ
อ๋อ
เงินกู้นอกระบบอะ
เออเงินตู้นอกระบบด้วย
อ่าอ่า สจนครสวรรค์เพื่อนพี่สุเลิศ
อืมเขาเป็นสจ เขาปล่อยเงินกู้นอกระบบอ่ะ
เออไม่คนนี้สจเขากู้
อ๋อเป็นกู้
วันนั้น
อืมเป็นคนกู้อืมอืม
กู้นอกระบบ
อืม
ก็เขาบอกเขาปล่อยอยู่นะแต่แบบ ต้องดูว่าแก ได้85 ล้านไหมถ้าไม่ได้85 ล้าน70 ล้านก็ยังโอเคแต่ถ้าต่ำกว่า70มันไม่พอ
อืม
ก็ไม่ได้
เขาจะเอาไปทำอะไรเงิน
ที่จะไปซื้อโรงไฟฟ้าไป ฉีกโรงไฟฟ้าขายอ่ะ
อืม
ที่สุพรรณบุรี
อืมอืม
โรงไฟฟ้าปิดแล้วน่ะ
อืมอืม
มาขายเป็นเศษเป็นเศษรวด
อ๋อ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 
อะไร
เหรอ
ใช่
โอเคจ้ะ
ได้
จ้ะไปขับรถดีๆกลับเข้าที่นู่นก่อน
โอ้แต่วันนี้ก็พาไปสร้างบ้านสจ
อืม
บ้านทรงไทยหลังใหญ่เบ้อเลยนะ
อืม
อยู่คนเดียว
อืม
โคตรน่ากลัวเลย
อืม
หลังใหญ่เกินไป
อืมก็
เป็นไม้สักทองทั้งหลังเลย
สจนี่ ก็ไม้ก็เป็นประเภทอย่างเงี้ย
นะ คนเดียว
อืม
มากมากโซมสกปรกมาก
อืมอืมอืม โอเคจ้ะนะกลับไปกลับก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันพักระวัง โอเคจ้าสวัสดี